เห็ดอีหยังก็มาอยู่จุ่มกันดีแท้ค่ะ เบิ่งไข่นี่ <laughs> พุ้นนะคะ ป๊าด พุ้นนะ โอ้โห เห็ดดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ยังบ่ทันได้มีฮอดแนวฮองกะต่าคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็ได้ นี่ก็แม่นค่ะ แต่ดอกนี้สิเอาได้บ่ มันสิเฒ่าบ่เนาะค่ะ ดอกเนี่ย บ่เอาค่ะ เฒ่า แต่ดอกนี้เอาได้อยู่ <laughs> เห็ดอีหยังก็มาอยู่จุ่มกันดีแท้ค่ะ เห็ดระโงกอีกสองตูมค่ะ ป๊าด ดอกนี้บานเพิ่งครึ่งเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นตูมคือสิตูมใหญ่ตูมเม่เนาะค่ะพี่น้อง ตัดโบกออก ตูมนี้งามๆเลยค่ะ เบิ่งไข่หน่อยๆก็มีนะคะ แต่ว่าแพรวสิบ่เอา แพรวสิปลูกไว้เนาะพี่น้อง เพื่อได้เก็บอีกเนาะค่ะ เบิ่งเห็ดผึ้งแดงดอกนี้ค่ะ งามคักเนาะค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าอยู่กับขวยมุลินพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆเลยเนาะค่ะ สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ เอาก็มาพบมาพ้อหน้าตากันจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้สาวแพรวก็พาพี่พาน้องมาหาเลาะโคกเก็บเห็ดคือเก่าแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็ดชุดแรกของเฮาเนาะค่ะ กับพิกัดเก่าเนาะค่ะพี่น้อง บ้านซับมงคลคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ สิเป็นเห็ดอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นละค่ะ เข้าไปลุ้นไปตามกันข้างในเรื่อยๆคือเก่าเนาะค่ะ ไปค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดระโงกสองดอกงามๆเลยค่ะ กำลังเป็นตุ่ม พอดีพอดีเนาะค่ะ ทำเนี่ย เห็ดเผิ้งเขาหรือว่าเห็ดเผิ้งนายูเนาะค่ะ เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ ถืกปะล่ะ มาเก็บเห็ดเผิ้งแดงหม่องเก่าค่ะ พี่น้อง หม่องเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เห็ดเผิ้งแดงนี่ถือว่าใหญ่ไวอยู่เนาะค่ะพี่น้อง หลุดมือ เห็ดเผิ้งนกยูงค่ะ เบิ่งเห็ดเผิ้งนกยูงดอกนี้ค่ะ สงสัยเพิ่นนั่นมาไต่เพิ่นบ่เห็นเนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นเตะเนาะค่ะ จนหลุดออกจากโบกเนี่ย เนี่ย ดอกงามๆอยู่เนาะค่ะ เห็ดระโงกขาวจุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดเผิ้งแดงค่ะ เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้อง หมู่นี่ เพีย มื้อนี้หมานเห็ดเผิ้งแดงแล้วค่ะ ทีนี้ พี่น้องเบิ่ง บักหลายเลยค่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ กำลังเกิดเนาะค่ะ เบิ่งอันนี้ค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย ซุมนี้เป็นราหนีจากแล้วค่ะ โอ้ เอาได้ตามเอาเนาะค่ะ ปาดเอาในขี้ดินเลยเนาะค่ะ บ่ต้องเอามาปาดข้างนอกพี่น้อง ให้มันเป็นเชื้อค่ะ ขามันน่ะ ปีหน้าเฮาจั่งสิได้เก็บใหม่เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นราเบิด จั่งซี้ บ่เอาเนาะค่ะ ไปก็กินบ่ได้ แต่ว่าต้องตัดถิ่ม เพราะคันซั้นมันก็สิไปเป็นราใส่ตัวอื่นค่ะ หัวหลุด <laughs> ไม่ใส่บัดเดียวนะคะพี่น้อง เป็นเงาอยู่เว้ย โอ้ งามคักค่ะ พอดีคำเลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่เอาเพิ่นก็เอาคือเก่าเนาะค่ะ ชึบ อยากปลูกไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าฮ่มนี่มันเป็นฮ่มแบบคนรู้จักกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง แทบสิทุกคนนะคะ นี่ตัวนี้ อยู่ฝั่งทางพี้ค่ะ งามบ่ค่ะ ต้องปาดออกหลาย เสียดาย บ่หันยังว่าปล่อยมันเป็นเชื้อนะพี่น้อง เสียดายแล้วค่ะ ย่างกายแม่จ้ะพี่น้อง หันหลังกลับมาจั่งเห็นเนาะค่ะ สีมันก็คล้ายๆ กันกับหญ้าคักเนาะค่ะ ก็เลยเบิ่งยากแหน่จักหน่อย ป๊าด เห็ดผึ้งนกยูงสองดอกนี่ค่ะพี่น้อง บักใหญ่เลยค่ะ ขาบักยาวเลย พุ้นนะ เห็นบ่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เบิ่ง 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 พุ้นนะ โอ้ย ตาสะออนเนาะค่ะ เอิด พี่น้อง ได้จับของใหญ่แล้วค่ะ นี่นะ เราเห็นอีก <laughs> เบิ่ง เบิ่งไข่นี่ <laughs> พุ้นนะค่ะ ป๊าด พุ้นนะ โอ้โห บ่เคยพ้อเคยเห็น ได้จับของใหญ่แล้วบัดนี้พี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย ใหญ่อีหลี ตาสะออน เบิ่งไข่นี่ โอ้ย เห็ดระโงกขาวเนาะค่ะ ดอกตูมมัน โอ้ย เดี๋ยวมันยังมีอีกอยู่ค่ะ โอ้ย แผ่พี่น้อง อุ้ย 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 อย่าไปใกล้ๆค่ะ สามดอก โอ้ย จะมันอีหยังแน่เนาะค่ะ ป่ามันหก ตาสะออนแท้ เห็ดหมู่นี่ พี่น้อง หมู่บักใหญ่เลยค่ะ คนก็มา เก็บก่อนเนาะค่ะ กองไว้ก่อนค่ะ โอ้ย พี่น้อง <laughs> ฟังเสียงรถค่ะ โอ้ โอ้ หมุน ว้าว เห็ดหุ่มเฮาเอาเมื่อวานค่ะพี่น้อง ยังเหลืออยู่ค่ะ สองดอก งามๆเลยค่ะ เบิ่งสีหัวมันแดงแป๊ดเลยนะคะ ทางนี้เอิ้นเห็ดระโงกหงส์เนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เอิ้นเห็ดนกแก้วเนาะค่ะ เนี่ยมันคือศพนกแก้วเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะ สองดอกงามๆเลย นี่ค่ะ ไข่มัน แต่ไข่น้อยๆข้างทางพุ้นเฮาเก็บไว้เนาะค่ะ หมุนป่าหมุนดงออกมาพ้อเห็ดระโงกตูมหนึ่งค่ะ ย่างต้องไกลแล้วนะคะ ยังบ่ทันได้พ้ออีกอยู่ ฮอดแต่มาพ้อค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาสองดอกนี่งามงามค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ เอาก็สิมาสรุปผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะคะโอ้มื้อนี้สาวแพรวก็มีความมันมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วนะคะ แต่ว่าบ่เต็มตาเนาะได้ครึ่งกระตาเนาะค่ะก็เป็นเห็ดระโงกเห็ดผึ้งแดงเนาะค่ะส่วนมากพี่น้องสาวแพรวเอาเป็นเห็ดผึ้งเนาะค่ะก็เป็นเห็ดผึ้งนกยูงเนาะค่ะเนี่ยเห็ดผึ้งรวมหลายๆอย่างละค่ะ เห็ดรวมเฮาก็บ่เอาเลยเนาะค่ะเป็นเห็ดอันหน้าขาวหน้าแหล่เนาะพี่น้องนี่ละค่ะเห็ดแถวมือนี่นี่ค่ะของบ่าวอีเพิ่นก็เป็นเห็ดผึ้งแดงค่ะพุ่นน่ะ เพิ่นก็ได้หลายคือกันเนาะค่ะ ยังเป็นดอกตูมอยู่เนาะพี่น้องมันยังบ่ทันได้บานพอปานใดเนาะค่ะเห็ดเพิ่นก็ยังเป็นไข่อยู่คือกันเห็ดระโงกก็ได้แต่ว่าเพิ่นก็ได้บ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเห็ดระโงกค่ะ ก็ออกห่างๆเนาะค่ะ พี่น้องบ่ได้ออก แบบอันนี้เนาะค่ะ ออกแบบห่างๆออกแบบจังไรดอกค่ะสาวแพรก็บอกบ่ถูกเลยแต่เฮาสิย่างโทมเนาะค่ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ